獅子王誠でござるか。
くんぐらいつけろよ。無礼な先輩だな。
ก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะครับสำหรับ Rurouni Kenshin หรือซามูไรพเนจรฉบับอนิเมะปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งคลิปนี้เราก็สรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็รับชมได้เลยครับ เมื่อโอคุโบะลงมาพบกับเคนชินนะครับก็ได้มีการอธิบายว่าเขาคือหนึ่งในสามผู้ทรงอิทธิพลแห่งอิชินยุคเมจิคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นผู้ควบคุมกิจการภายในทุกอย่างของญี่ปุ่นหรือให้พูดง่ายๆก็คือเป็นรัฐบุรุษที่มีอำนาจมากที่สุดในญี่ปุ่นณตอนนี้นะครับจากนั้นโอคุโบะก็ได้ขอโทษที่ต้องใช้วิธีรุนแรงกับเคนชินเพราะว่าเขาจำเป็นที่จะต้องประเมินความแข็งแกร่งของเขาจากนั้นไซโต้ก็ได้รายงานภารกิจนะครับว่าฮิมุระเคนชินนั้นเป็นคนไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงแต่ถ้าเป็นมือพิฆาตบัตโตไซก็พอจะใช้การได้เมื่อรายงานภารกิจเสร็จไซโต้ก็เดินออกมาจากตรงนั้นซึ่งหัวหน้าของเขาก็อ่านใจไม่ออกเลยนะครับว่าเขาคิดอะไรอยู่ทั้งที่เป็นสายสืบฝีมือดีแท้ๆจากนั้นโอคุโบะก็ได้ขอให้เคนชินช่วยมากับพวกเขาเคนชินจึงได้ต่อยหน้าตัวเองเพื่อให้กลับมาเป็นเคนชินคนเดิมจากนั้นเคนชินก็บอกกับโอคุโบะว่าคนที่ถูกลากมาพัวพันกับเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวทุกคนจึงต้องได้ฟังเรื่องที่เขาจะอธิบายเมื่อเห็นว่าเคนชินกลับมาเป็นคนเดิมแล้วเขาเอาลูกก็โผล่เข้าไปกอดเคนชินโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขากำลังเลือดไหลจะหมดตัวอยู่แล้ว จากนั้นโอคุโบะก็เล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟังนะครับว่าตอนนี้ชิชิโอกำลังวางแผนร้ายอยู่ที่เกียวโตซาโนสุเกะเลยถามนะครับว่าชิชิโอนี่มันเป็นใครกันเคนชินเลยบอกว่าหลังจากที่เขาปลดประจำการจากภารกิจลอบสังหารคนที่มาสืบทอดตำแหน่งมือพิฆาตบัตโตไซก็คือชิชิโอมาโกโตะและเนื่องจากเขาซ่อนตัวอยู่ในเงามืดโดยสมบูรณ์จึงมีแค่ไม่กี่คนที่รู้ตัวตนของเขาแม้แต่เคนชินที่เป็นรุ่นก่อนก็ยังไม่เคยเจอตัวเลยจากนั้นเคนชินก็ถามกับโอคุโบะว่ามันยังไงกันพอได้ยินว่าชิชิโอตายไปแล้วเมื่อสิบปีก่อนในสงครามโบชินเมื่อเห็นสีหน้าของโอคุโบะเคนชินก็เข้าใจนะครับว่าชิชิโอไม่ได้ตายในสนามรบแต่ตายโดยพวกเดียวกันโอคุโบะเลยบอกว่าเพื่อไม่ให้เรื่องลับในเบื้องหลังถูกแพร่งพรายพวกเขาจึงต้องจัดการกับคนที่ปฏิบัติการเพื่อความมั่นคงโดยการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกในยุคนั้นซึ่งความเก่งกาจและความเฉียบแหลมในวิชาดาบของชิชิโอนั้นเทียบได้ว่าพอๆกับเคนชินแต่เขาเป็นบุคคลอันตรายที่มีความทะเยอทะยานทะยานกระหายอำนาจมากจนไม่อาจจะเข้าใจได้และที่เขามารับตำแหน่งมือพิฆาตต่อจากเคนชินก็เพียงเพราะอยากจะโอ้อวดความแข็งแกร่งของตนเพื่อความดีเด่นเท่านั้นแถมการลอบสังหารที่น่าสยดสยองของเขานั้นอาจจะทำให้รากฐานของรัฐบาลเมจิต้องสั่นคลอนได้ซึ่งถ้าเข้าสู่ยุคสมัยใหม่โดยที่ชิชิโอยังมีชีวิตอยู่เขาอาจจะทำให้ญี่ปุ่นทั้งประเทศอยู่ในกำมือของเขาพวกเขาได้ถือโอกาสสังหารชิชิโอในสมรภูมิสงครามโบชินทั้งยังราดน้ำมันและจุดไฟเผาไปแล้วด้วยแม้ร่างกายทั้งร่างจะถูกแผดเผาแต่ชิชิโอกลับรอดชีวิตมาได้และตอนนี้เขาก็เป็นผู้นำกองทัพกบฏและตั้งหน่วยบัญชาการลับอยู่ที่เกียวโตโดยวางแผนจะทำสงครามแก้แค้นประเทศนี้และหวังจะแบ่งประเทศออกเป็นสองส่วนซึ่งไม่ว่าจะส่งหน่วยกวาดล้างไปกี่ครั้งก็ถูกกำจัดจนราบคาบทุกครั้งทำให้ในตอนนี้เคนชินจึงเป็นที่พึ่งสุดท้ายของพวกเขาโอคุโบะเลยอยากให้เคนชินให้แก่ประชาชนของประเทศและช่วยกลับไปเกียวโตอีกครั้งหนึ่งแต่เขาเอาลูกก็บอกแล้วครับว่าตอนนี้เคนชินเป็นแค่คนพเนจรที่ไม่ฆ่าใครเพราะฉะนั้นเธอและคนอื่นๆจะไม่ยอมให้เคนชินไปที่เกียวโตเด็ดขาดโอคุโบะจึงให้เคนชินช่วยคิดดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งและอาทิตย์หน้าวันที่สิบสี่พฤษภาคมเขาจะกลับมาฟังคำตอบอีกครั้งส่วนทางด้านอาคามัตสึก็ได้มาบอกกับชิบุมิว่าเรื่องนี้มีโอคุโบะเข้ามาเกี่ยวข้องเขาจึงคิดที่จะหนีไปซ่อนตัวที่เซี่ยงไฮ้จนกว่าเรื่องจะซาลงแต่แล้วก็ไม่ทันจะได้หนีนะครับเพราะไซโตะได้ตามมาจัดการกับอาคามัตสึและก็ชิบุมิ และบอกว่าที่เขายอมเข้ามาเป็นสายสืบในรัฐบาลก็เพื่อกำจัดคนแบบนี้แต่ไม่ว่าจะเป็นโอคุโบะหรือใครก็ตามหากจมอยู่ในความปรารถนาของตัวเองจนก่อความเสียหายต่อประเทศเขาจะฟันทิ้งไม่ให้เหลือจากนั้นก็ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปีเมจิที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันที่เคนชินจะต้องให้คำตอบกับโอคุโบะนะครับแต่เคนชินกลับมานั่งซักผ้าสบายใจเฉิบซานุสเกะเลยเตะเขาให้ทีนึงจนเคนชินนั้นลอยหัวทิ่มไปเลยแล้วก็บอกกับเคนชินนะครับว่าไม่ใช่เวลามาซักผ้านะเรื่องคำตอบจะเอายังไงเมื่อทุกคนมาพร้อมหน้ากันหมดนะครับเคนชินก็บอกว่าเขาจะไปหาโอคุโบะด้วยตัวเองเพื่อให้คำตอบซึ่งเคนชินก็ได้ยินมาว่าเขาจะไปประชุมที่สภาอากาสกะถ้าไปที่คิโออิสกะก็จะมีโอกาสได้พบเขาก่อนเมื่อเคนชินไปแล้วนะครับคาโอรุก็รู้สึกไม่สบายใจทุกคนจึงให้กำลังใจเธอนะครับและบอกว่าเคนชินไม่มีทางทิ้งเธอไปเกียวโตอย่างเด็ดขาดส่วนทางด้านโอคุโบะที่กำลังนั่งรถม้าไปที่ประชุมก็คิดหนักนะครับว่าเคนชินจะยอมร่วมมือไหมเพราะถ้าเคนชินไม่ยอมเคลื่อนไหวมีหวังประเทศได้ล่มจมแน่แต่แล้วก็มีชายหนุ่มคนนึงบุกเข้ามาในรถม้าและบอกว่าคนที่กำลังจะตายมันจำเป็นต้องห่วงเรื่องอนาคตของประเทศหรอกจากนั้นเขาก็เอามือปิดปากโอคุโบะไว้แล้วก็บอกว่าชิชิโอฝากข้อความมาบอกแก่เขาว่าเป็นความคิดที่ไม่เลวที่โอคุโบะจะส่งฮิมุระบัตโตไซมาลอบสังหารเขาแต่ยังไงก็คงไร้ประโยชน์เพราะยังไงประเทศนี้ก็ต้องตกเป็นของเขาจากนั้นเด็กหนุ่มก็ทำการสังหารโอคุโบะนะครับจากนั้นก็ได้มีกลุ่มซามูไรจากเมืองอิชิคาวะมาดักรอรถม้าของโอคุโบะเพื่อต้องการสังหารเขาเช่นกันแต่พอเปิดประตูก็พบว่ามีคนชิงลงมือฆ่าโอคุโบะตายไปก่อนแล้วพวกเขาจึงลงมือฆ่าโอคุโบะซ้ำอีกรอบเพื่อให้คนคิดว่าเป็นฝีมือของพวกเขาเมื่อเคนชินมาถึงที่เกิดเหตุก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับที่โอคุโบะถูกฆ่าตายและในขณะเดียวกันเด็กหนุ่มที่สังหารโอคุโบะก็แอบมาข้างหลังเคนชินซึ่งเขาก็ได้บอกกับเคนชินนะครับว่าอย่าได้เป็นปรปักษ์กับชิชิโอจะดีกว่าจากนั้นก็หายตัวไปไวมากจนเคนชินมองไม่ทันจากนั้นเคนชินก็ได้มาที่กรมตำรวจเพื่อพูดคุยถึงเรื่องการตายของโอคุโบะและทุกคนต่างก็เศร้าเสียใจกับการจากไปของเขาแม้กระทั่งไซโต้นะครับซึ่งไซโต้ก็บอกกับเคนชินนะครับว่าตอนนี้ในรัฐบาลเหลือแต่พวกสวะที่พึ่งพาไม่ได้และจากนี้ไปญี่ปุ่นจะต้องวุ่นวายแน่และข่าวการตายของโอคุโบะก็สร้างความหวั่นวิตกให้กับประชาชนเป็นอย่างมากไม่เว้นแม้แต่เคนชินนะครับหลังจากที่คิดทบทวนแล้วนะครับเคนชินก็ได้กลับมาที่สำนักเพื่อลาคาโอรุซึ่งเคนชินก็บอกว่าจะปล่อยชิชิโอเอาไว้แบบนั้นไม่ได้เขาจึงจะไปที่เกียวโตซึ่งก็ทำให้คาโอรุนั้นช็อกไปเลยทีเดียวนะครับที่ได้ยินเคนชินบอกแบบนั้นแล้วเคนชินก็บอกกับคาโอรุนะครับว่าตอนที่พบกันครั้งแรกถึงคาโอรุจะรู้ว่าเขาเป็นมือพิฆาตบัตโตไซแต่คาโอรุก็ยังรั้งเคนชินไว้และบอกว่าเธอไม่ได้สนใจอดีตของเขาซึ่งมันทำให้เคนชินดีใจมากจากนั้นเคนชินก็สวมกอดคาโอรุและบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลาก่อนเพราะเขาคือคนพเนจรและมันถึงเวลาที่เขาจะต้องออกเร่ร่อนอีกครั้งแล้วเมื่อเคนชินจากไปนะครับคาโอรุก็ร้องไห้ออกมาจนแทบจะขาดใจและวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปีเมจิที่ สิบเอ็ด ฮิมุระเคนชินได้กลับไปเป็นคนพเนจรอีกครั้งและหายตัวไปอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความมืดมิดของรัตติกาลและก่อนจะจบนะครับเราก็จะได้เห็นชิชิโอมาโกโตะโผล่มาอยู่แวบหนึ่งซึ่งเคนชินก็จะได้ไปเผชิญหน้ากับเขาในซีซั่นสองอย่างแน่นอนแล้วเนื้อหาในซีซั่นหนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครที่ชอบอยากดูซีซั่นต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ซีซั่นสองครับผมสวัสดีครับ